พร้อมครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ตรงกับงานประจำปีของทางวัดจันทรามท่าซุงเลยนะครับ ก็มีคณะนะครับ ที่ทำสังฆทานนะครับออนไลน์ผาติกรรมนะครับ วันนี้ก็ได้ปัจจัยร่วมทำบุญกันทั้งหมดเป็นจำนวนเงิน สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แยกเป็นชุดละ สองพัน นะครับ ได้หนึ่งร้อยห้าชุดนะครับ ชุดละ หนึ่งพัน แยกมาแล้วได้หกสิบชุดนะครับ ชุดละห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบสองชุด แล้วก็ชุดละหนึ่งร้อยบาท กี่ชุดหนอ
หนึ่งพัน
อ๋อหนึ่งพันชุดนะครับอ๋อครับ
หนึ่งพันกว่าชุด
ก็สรุปแล้ววันนี้ก็ถวายสังฆทานออนไลน์ปฏิกรรมนะครับเป็นจำนวนเงิน สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ชุดละ สองพันหนึ่งร้อยห้า ชุดชุดละ หนึ่งพันหกสิบ ชุดชุดละห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ชุดชุดละหนึ่งร้อย หนึ่งพัน ชุดนะครับขอเรียนเชิญ
เนี่ย
ตัวแทนเลยนะครับ ยังไงนะอันนี้คือ
หนึ่ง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 พัน
อ๋อหนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ชุดอันนี้ไม่มี ไม่มี นะครับนี่นะครับ โยมนะอนุโมทนาร่วมกันนะครับ นี่ก็มีตัวแทนมาก็มีพระสงฆ์มานะครับมาถวายเป็นตัวแทนให้กับโยมด้วยนะครับเป็นพระ
อ้ำ
ออฟนะครับ ขอได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าชุดยกไหวนะครับ อันนี้เป็นยาดมนะผมยาดม พร้อมไหมอาจะได้รับเป็นอะไรส่งเลยครับ เอาเลยครับเอาเลยครับ สาธุ หนึ่งสอง สี่ห้า ห้า สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ห้าสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดแปดเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหนึ่งสองสามสี่หกห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปด สามสี่ห้า แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าชุดหนึ่งร้อยห้าชุดนะครับ อ่าชุดใหญ่ชุดสองพันหนึ่งร้อยห้าชุดต่อไปก็เป็น ทานนะครับสังฆทานครับจะได้ครบชุดอานิสงส์มีผ้าไตรแล้วก็ของตั้งใจต่างๆนะครับ ญาติโยมเดี๋ยวตัดตอนให้นิดนึงเนาะเพื่อที่ญาติโยมจะได้เข้ามานะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอาเลยเนาะ รอสักครู่นะโยมเนาะพระท่านยกเป็นตัวแทนญาติโยมครับ ญาติโยมร่วมกันมาเยอะมาก สี่แสนกว่าบาทครับ สาธุสาธุ สามสี่ ร้อยห้าชุดครบนะโยมนะอยู่ทางบ้านก็อนุโมทนาด้วยนะโยมเนาะ ต่อไป ให้คุณลุงคุณลุงเข้าแทรกนิดนึงก็ได้เนาะแป๊บเดียวคุณลุงถวายได้เลยครับ สาธุอายุวัณโณสุขังโยมนะสุขภาพแข็งแรงนะโยมนะครอบครัวร่ำรวยเนาะ สาธุ แข็งแรงนะโยม สาธุขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยโยมนะมีความสุขความสมหวังนะโยมนะ สาธุอายุวัณโณสุขังพลังโยมนะสุขังพลังสุขังสุขังโยมนะ สาธุขอให้คุณรักษาเทวดาช่วยพักคองโยมนะอยู่รับตลอดมาคล่องโยมเนาะ สาธุอายุวัณโณสุขังพลังโยมนะ ความคล่องสูง สาธุให้บุญรักษาเทวดาช่วยพักคุ้มครองโยมนะมีความสุขความสมหวังในครอบครัวนะโยมเนาะ สาธุนะโยมเนาะ สาธุอายุวัณโณสุขังพลังโยมนะสมความปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะโยมนะ
อ่ะ ออฟถวายพานนะ พาน
สาธุอายุวัณโณสุขังพลังโยมนะ
อ่ะ ไม่ใช่พานพานพานไม่ถวายที
สะดวกทางคล่องตัวนะโยมนะ
ถวายพานจะ เอาพานแล้ว
ไปชุดละหนึ่งพันเนาะชุดละหนึ่งพันหกสิบชุดนะครับ
อาเจรพาน
ชุดละหนึ่งพันสำหรับสังฆทานบริการออนไลน์นะครับชุดละหนึ่งพันหกสิบชุดอาจารย์ไหวนะครับ ช่วยๆก็ได้สองคนได้ดีกว่าสองคนสองคน อ่ะอะไรครับ หกสิบชุดนะครับหนึ่งสองสาม สาธุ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  สาธุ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  สาธุสาธุ สาธุครบนะโยมนะชุดละหนึ่งพันหกสิบชุดต่อไปชุดละห้าร้อยเนาะ
อ่ะ ออฟออฟ ออฟเอาสักหน่อยไหม
หนึ่งร้อยห้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองชุดนะโยมนะ หนึ่งร้อยห้าสิบสองชุด อ่าได้เลยครับ สาธุ สาธุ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  สาธุสาธุ สาธุ ร้อยห้าสิบสองชุด สาธุ ห้าสิบสองชุดครับ อ่าได้เลยครับ ร้อยห้าสิบสองชุดครบนะครับชุดละห้าร้อยนะครับสาธุนะครับ ชุดละร้อยต่อเลยเหรอ โยมเอาไปนั้นตัดตอนไหม ชุดละร้อยหนึ่งพันหนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ชุดนะโยมตัดตอนก่อนได้ครับ ครับ สาธุอายุวัณโณสุขังพลังโยมหน้าสมความปรารถ ทุกอย่างทุกประการนะโยมนะให้สำเร็จสำเร็จนะโยมนะ อาเรียนเชิญคณะสังฆทานปฏิกรรมต่อได้เลยครับหนึ่งพัน สามร้อยสิบสี่ชุดโยมแจ็คเป็นตัวแทนญาติโยมได้เลยครับ อ่านับไปเลยนะนับสาธุอย่างเดียวนะ สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ ใช้สลับมาช่วยเนาะ ญาติโยมเห็นโยมตัวเป็นถวายบุญก็ชื่นใจเนาะ สาธุ สาธุ สาธุค่อยๆทยอยกันไป ตั้งใจทุกอย่างทุกประการนะโยมเนาะ สาธุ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  สาธุ เท่าที่ไหวนะโยมแจ๊คนะ แป๊บหนึ่ง นี่ก็เป็น ร้อยสุดท้ายนะครับ พันกว่าชุดเนาะโยมแจ๊คเป็นตัวแทน มายกประเคนถวายให้กับญาติโยมในวันนี้เนาะ ตอนนี้ก็กำลังยกประเคนถวายอยู่กำลังนับไปเรื่อยๆนะโยมนะ สาธุสาธุ โยมแจ๊คจะรู้ยอด ว่ารวดเร็วมาก สาธุ สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ ให้สำเร็จสำเร็จทุกอย่างทุกประการนะโยมนะโยมทุกอย่างไปทำบุญกันมาเนาะ สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมด้วยนะสาธุสาธุ สาธุหนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ชุด สาธุ แจ็คยังไหวอยู่ครับไม่เป็นไรสาธุ เห็นไหมเขามีเทคนิคในการยกประเคนถวาย สาธุ สาธุสาธุ น้ำได้หลายหยดโยมเนาะร่วมกันไป โยมนั่งรอแป๊บนึงนะโยมเนาะ กำลังเขาส่งตัวแทนมาถวาย ชุดละหนึ่งร้อยพันกว่าชุด กำลังยกด้วยความรวดเร็วนะโยมนะ แต่ว่าจิตใจประณีตเนาะ สาธุสาธุ สาธุ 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 สา ธุ สาธุ สาธุอีกสิบห้านาทีนะโยมนะที่แก้วก็ถึงจะปิดนะ สาธุ สาธุ สาธุจนเหนื่อยนะโยมนะทำกัน สาธุ สาธุสาธุ รอแป๊บนึงนะโยมเนาะจะมาทุกวันอาทิตย์นะโยมนะญาติโยมเขารวมกันเข้ามาถวายก็เลยมันเยอะหน่อย นะครับ ถือว่าเป็นบุญสามัคคีกันนะครับตั้งใจกันมา แล้วก็ส่งตัวแทนมาถวายประเคน ให้กับ ทางสงฆ์นะโยมนะ สาธุสาธุสาธุนะโยมนะสาธุ ญาติโยมทางบ้านก็อนุโมทนาบารมีสาธุเป็นใจนะโยมนะ ก็ดีหรือว่าร่วมเป็นเจ้าของบุญมาก็ดีนะครับขอให้สำเร็จสำเร็จทุกอย่างทุกการนะโยมนะ สาธุสาธุ สาธุ เห็นแชทจากคนโยมยังยกเป็นถวายอยู่นะครับใน หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ชุด ใกล้จะสวดเสร็จแล้วนะครับ สาธุ คงจะกลับบ้านไหวเนาะ สาธุ ก็ปลื้มใจนะครับญาติโยมถวายกันมาเยอะมากเลยนะครับ สาธุ โยม โยมรอแป๊บนึงนะโยมเนาะอธิษฐาน ก็รอ นะครับพระวิหารแก้วเรายังไม่ปิดตอนนี้นะครับกำลัง โยมอนุโมทนาบุญด้วยกันด้วย สาธุ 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 นะ สุขิโนก็มี อาโนวายะตานัง ธัมโมหิอาสวัคยาวหัง นิพพานังปัจโยโหตุนะ โยมช่วยกันด้วยสามโยมนะ สาธุสา โอ้ เราให้กันโยมเองนะ ครบถ้วนสมบูรณ์นะโยมนะ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ชุด ก็สรุปเป็นอานิสงส์นะครับ ในวันนี้ในจำนวนยอดเป็นสังฆทานออนไลน์นะครับ ประจำวันที่ สิบหก มีนาคมจำนวนเงิน สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน บาท แยกเป็นชุดละ สองพัน ได้ หนึ่งร้อยห้า ชุด ชุดละ หนึ่งพันหกสิบ ชุด ชุดละ ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ชุด แล้วก็ชุดละ หนึ่งร้อย หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ชุด ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะโยมนะ ก็โมทนากับเจ้าภาพทุกอย่าง
ขอพร
อ๋อรับพรเลยนะโยมนะโยมรับพรรอไปก่อนเลยเนาะ ต้องกล่าวภาษาไทยไหมหรือว่ายะถาได้เลย นะ
ยะถาย
กล่าวได้เหรอ
ยะยะถายะถา
ยะถาเลยนะเอาโยมรับพรไปเลยนะก่อนถวายเนาะแล้วก็ถวายแล้ว ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยะถามณิโชตินะโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวา อนาสีริสานิจังวุธาปจายโน ยัตตาโลธัมมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพลังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ทุกขโลคพยาเวลาโสกาสัพพิปัตถวา อเนคาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสยสิทธิตนัง ลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง พุทธีชยสวาสกวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสาพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต สาธุขอโยมทุกท่านที่ร่วมบุญงานอนุโมทนาในวันนี้จงมีแต่ความสุขความสมหวังความสะดวกความคล่องตัว และเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละ นสารปฏิภาณสมบัติงอกงามสมบูรณ์ผลผลตลอดไปจนกว่าเข้าถึงซึ่งมรรคผลพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญสาธุนะโยมนะ